พ่อสมัยเด็กๆพ่อเรียนโรงเรียนอะไร
ผมก็เรียนโนนสุวรรณ
บ้านโนนสุวรรณเนี่ยเหรอครับ
ใช่
โรงเรียนบ้านโนนสุวรรณ
โรงเรียนบ้านโนนสุวรรณ
สีนำหาครอบครัวเพิ่น
เพิ่นชื่อจังใด
เพิ่นชื่อว่าแม่สงนามสกุลปุริมาตัง
ฮู้แต่แม่แง่สงพี่เขาอีลุง
มีแม่ใหญ่ที่ชื่อแสงไหมแก่ละแม่ใหญ่แสงที่เขามีพี่สาวชื่อยายกุลอะไรเงี้ยมีบ้างไหมครับแถวเนี้ย
แสงน่าจะตายแล้วล่ะ
หลังจากการลงพื้นที่ในจังหวัดบุรีรัมย์ครั้งก่อนเพื่อตามหาครอบครัวให้กับแม่สงเราตามไปพบกับคนในตระกูลปุริมาตังก็จริงแต่สาวไปไม่ถึงครอบครัวของแม่สงครับเบาะแสสุดท้ายคือแม่บุญโฮมหลานของพ่อบัวลาพ่อของแม่สงบอกเราได้แค่การกลับมาของแม่แสงแม่ของแม่สงเพื่อแจ้งข่าวการตายของพ่อบัวลาให้กับญาติๆในพื้นที่อำเภอคูเมืองรู้และหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีใครรู้ข่าวของแม่แกอีกเลย ส่วนเบาะแสที่เราจะไปอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีเพื่อแกะรอยเกือบห้าสิบปีที่แล้วกับการไปรับจ้างตัดอ้อยของพ่อโบลาปุริมาตังก็ดูเหมือนจะจับต้องยากเกินไปงานนี้ทีมงานกลับไปทำการบ้านอย่างหนักและวันนี้เรากลับมาที่อำเภอโนนสุวรรณกันอีกครั้งเป้าหมายคือตีวงปุริมาตังให้แคบลงคือต้องหาให้ได้ว่าโรงเรียนบ้านโนนสุวรรณในหมู่บ้านโนนสุวรรณตำบลหนองกี่ที่แม่สงเคยอยู่ในอดีตเกือบห้าสิบปีที่แล้วตอนนี้ตั้งพิกัดอยู่ที่ไหนกันแน่ เรามาเริ่มกันที่อบต.โนนสุวรรณอีกครั้งครับ สวัสดีครับพี่เอ่อมาจากเพจอีเต้ยอีจันนะครับเป็นรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน
อ๋อ หาตามหาใคร
คือจะมาสอบถามข้อมูลพี่ๆได้แหละเขาจำได้แค่ว่าแต่ก่อนครอบครัวอยู่กันที่บ้านโนนสุวรรณ ตำบลหนองกี่ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์แต่แล้วทีนี้เนี่ย โนนสุวรรณจากหมู่บ้านตอนนี้กลายเป็นอำเภอไปหมดแล้ว หนองกี่ก็เป็นอำเภอไปหมดแล้วนางรองก็เป็นอำเภอ ประมาณห้าสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ถ้าหมู่บ้านโนนสุวรรณเนี่ยมันคือที่ไหน เนี่ยจะอยากอยากรู้ข้อมูลตรงนี้แหละครับพี่ จะไปถามคนเก่าคนแก่ที่ไหนได้บ้างแม่เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาจำได้ว่าเขาเรียนที่โรงเรียนบ้านโนนสุวรรณ
ขึ้น แต่ก่อนมันไม่ได้ขึ้นอำเภอหนองกี่นะมันเป็นอำเภอหนอง
มันจะเป็น
เป็นตำบลเออตำบลหนองโบดนะไม่ใช่หนองกี่นะคะ
ตำบล เอาเหรอ
ใช่ วัน
มีคนแก่ๆให้เต้ยไปถามไหมพี่ประมาณห้าสิบปีที่แล้ว
ผู้ใหญ่ เดี๋ยวผู้ผู้ใหญ่ไสว
พ่อผู้ใหญ่ผมชื่อเต้ยนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
พ่อพ่อพอรู้ไหมครับว่าแต่ก่อนเนี่ย โรงเรียนบ้านโนนสุวรรณที่ขึ้นกับตำบลหนองกี่เนี่ย มันมีไหม
ไม่มีครับ มันตำบลชุมแสงแล้วก็มาเป็นตำบลหนองโหมด
แต่ขึ้นอำเภอนางรองเหมือนกันเลย
แล้วก็ย้ายมาเป็นโนนสุวรรณ
ใช่แล้วก็มาเป็นโนนสุวรรณ
ใช่อำเภอนางรองเหมือนกันเลยครับ
เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาจะไปซื้อของทีหนึ่งเนี่ยต้องไปที่ตัวตำบลหนองกี่แล้วจากหมู่บ้านโนนสุวรรณเขาจะพากันขี่เกวียนกันไปสามวันสามคืนกว่าจะถึงตำบลหนองกี่
อันนี้เพราะว่าไปตัดสมัยก่อนไปหนองกี่ก็ได้ไปนางรองก็ได้นะครับ
อ๋อเส้นนี้แสดงไปได้
ใช่ ถนนใหญ่ไงหมายเลขสอง
มันจะใกล้กว่านางรองครับ
อ๋อ
สี่อ่ะ
พ่อเต้ยไปหาพ่อได้ไหม
ได้ครับ
ข้อมูลในพื้นที่ตอนนี้ทั้งเจ้าหน้าที่อบต.และผู้ใหญ่บ้านต่างก็ยืนยันว่าโรงเรียนบ้านโนนสุวรรณมีจริงๆแต่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตำบลหนองกี่ตามที่แม่สงให้ข้อมูลเราครับ งานนี้ยิ่งเพิ่มความสับสนให้กับทีมงานเราต้องลองย้อนกลับไปเช็คข้อมูลของคนและสถานที่เมื่อห้าสิบปีก่อนกันใหม่อีกครั้งงานนี้ต้องพึ่งคนเก่าๆในพื้นที่แล้วล่ะครับ พ่อสวัสดีครับ
อา
ปุริมาตัง
อะไรนะครับ
ปุริมาตังครับพ่อ
ภูริมาตัง
ใช่
แต่ว่านามสกุลนี้ชัวร์ไหมครับหรือว่า
ชัวร์แล้วเพราะว่าเต้ยไปเจอ ญาติพี่น้องเขามาหมดแล้วแต่ว่ายังไม่เจอครอบครัวเขา
พ่อ
ครับ
งั้นขอถามอย่างนี้ได้ไหมครับ มีแม่ใหญ่ที่ชื่อแสงไหมแก่ละแม่ใหญ่แสงที่เขามีพี่สาวชื่อยายกุลอะไรเงี้ยมีบ้างไหมครับแถวเนี้ย
แสง
แม่แสงแล้วพี่สาวเพื่อนน่ะชื่อยายกุลอะไรเงี้ย
ยายกุล
แต่ต้องแก่มากๆแล้วนะ
แสง น่าจะน่าจะตายแล้วล่ะ แต่เขาจะอยู่โนนสุวรรณนะครับ ตั้งแต่ก่อนผมอยู่โนนสุวรรณอยู่ได้แปดปีก็ย้ายย้ายมาตั้งรกรากที่นี่ครับ
อืม
ย้ายมาย้ายมาตั้งหมู่บ้านนี้แหละ
ที่ พ่อใช้คำว่าพ่ออยู่โนนสุวรรณตรงนั้นโนนสุวรรณคือหน่วยอะไรหมู่บ้าน
ก็เป็นหมู่บ้านครับ ก็มีมีไม่เยอะมีไม่หลายหลังนะ มีประมาณ
อืม
ประมาณ ประมาณสมัยนั้นประมาณสามสิบหลังนี่แหละครับ สมัยผมเกิดนะ
อืม แต่ก่อนน่ะเขาบอกว่ามันจะเป็นช่วงที่คอมมิวนิสต์ลงอ่ะ
ใช่มีพวกผกค
อืมอืม
ผกคนี่เกิดปีพศสองพันร้อยสิบสี่ สิบห้า
อ่า
ที่เดือดร้อนนะ
ครับ พ่อสมัยเด็กๆพ่อเรียนโรงเรียนอะไร
ผมก็เรียนโนนสุวรรณ
บ้านโนนสุวรรณเนี่ยเหรอครับ
ใช่
โรงเรียนบ้านโนนสุวรรณ
โรงเรียนบ้านโนนสุวรรณแต่ก่อนมุงหญ้านะครับ
แล้วแล้วโรงเรียนบ้านโนนสุวรรณแต่ก่อนนี่มีกี่ที่
มีที่เดียว
หรอ
มันจะมีคนรุ่นเก่าๆ
อ่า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 ได้
เนาะเนาะเนาะ
เอาคนรุ่นเก่านั่งคุยกันมัน
พ่อไป
ได้เนาะ
เผื่อนึก
ได้ได้
ครับผม
นึกได้
แม่หวัดดีจ้า
มาแล้วก็มาตีไฟตี
สวัสดีครับ อันนี้วัยรุ่นบ้านโนนสุวรรณบ่
จ้ะ
แม่เป็นวัยรุ่นบ้านโนนสุวรรณบ่
กะมาอยู่ในตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีพุ่นแม่
โอ้ตอนนี้
มาตั้งแต่โรงเรียนเขาเป็นอันมาเป็นอัน มุงหยาได้เนาะแต่ว่าเขาโรงเรียนมาแต่
อ๋อโรงเรียนมุง
พายักมาสิบเจ็ดปีมาอยู่บ้าน
ดี
จ้ะ
ตอนนี้มีผู้หญิงอยู่ผู้หนึ่งอายุหกสิบเจ็ดปีหกสิบกว่า
โอ้ โอ้
จะสินำหาครอบครัวเพิ่น
เพิ่นซื้อจังใด
โอ้
เพิ่นชื่อว่าแม่สงนามสกุลปุริมาตัง
เฮาเพิ่นบ่ฮู้นามสกุลเนาะ
ฮู้แต่แม่แง่สงพี่เขาอีลุง
ฮะ
ฮะ
ผู้ลุงใด
ลุงอีกอบ
โอ้
พี่สาวใหญ่เลย
เพิ่นนามสกุล
แม่
ก็สิหกสิบแล้วได้
หยังใหญ่
โอ้
เนาะ
เออหกสิบกว่า
ยเจ็ดสิบแปดสิบแล้ว
บ่ถึงดอกบ่ถึงน้องเฮา
เพิ่นเพิ่นนามสกุลหยังครับ
บ่ฮู้นามสกุล
จำนามสกุลบ่ได้ของเรียนนำกันอยู่
ที่แหละ
แล้วคนที่ชื่อสงคนที่ชื่อสงนี่
คุณอ้วนๆดอก
เอออันนั้นอ้วน
เออก็เขา บ่ฮู้ดอกกาลเวลามันผ่านไปเขาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอ้วนสิผอมเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละฉันลูกมันอ้วนๆไอ้
เดี๋ยวนะคนชื่อสงมีน้องสาวเหรอแม่
มี
ซื้ออีหยังซื้ออีหยัง
มีน้องสาวซื้อลุง
ซื้อเกาะซื้อลุงกับซื้อกอบ
ซื้อลุงติดติดคนซื้อสงซื้อลุงแล้วก็มาซื้อกอบ
แล้วมีคนชื่อนงไหม
แล้วก็ แล้วก็มาซื้อ
รู้จักนงหรือสังเวียนหรือจำนงไหม
พ่อแม่เพิ่นชื่ออีหยัง
เออ
พ่อแม่เพิ่นซื้อหลอดกับซื้อพูน
อ๋อ
หลอดกับพ่อน่ะ
อันสงนั่นน่ะ
น่าจะคนละสงกันละบาดนี้
บอกกะยายสงเนี่ยพ่อเพิ่นชื่อบัวลา
อุ้ย
แม่ชื่อแสง
แน่
เอาพอลากับพอยาล่านั่นแหละ
อ่าพ่อใหญ่ลา
พ่อใหญ่บัวลา
เพิ่นมีชื่อสงอยู่ติ
นามสกุลปุริมาตังนะ
แม่สวัสดีจ้าเชิญจ้าแม่นางนาง
แม่หวัดดีครับ
ฮะ
นางนาง
นี่บ่อีง่านี่บ่ได้อีง่าง่านี่บ่ได้นามสกุลแบบนั้นนะ
แม่มานั่งเว้าน้ำกันก่อน
พ่อใหญ่ลานี่เพิ่นอายุเท่าไหร่แล้วแม่
โอ้ยเพิ่นเกษียณไปจะแล้วแล้วจักว่าจักปีแล้ว
เสียเสียไปแล้วเสียเพราะอะไรครับแม่รู้บอก
เพิ่นก็สิป่วยตัว
อ๋อ
คนเฒ่าเนาะ
เมียเพิ่นชื่ออีหยัง
เมียเพิ่นนี่บ่ฮู้เพิ่นเป็นพ่อหม้าย
แม่แถวนี้มีมีบ้านบ้านแม่แสงไหมเพิ่นชื่อแม่แสง แก่แล้วสักแปดเก้าสิบแล้วหรือว่าเสียไปแล้วไม่รู้แต่ว่าชื่อแม่แสง
โอ้ยเพิ่นตายแล้วแม่แสงนี่ตายแล้วแสงอยู่คุ้มพูนคุ้มเขาอีแดง
แม่ใหญ่แสง ที่มี
แน่เขาอีแดงแน่นอนเลย
พี่มีพี่สาวชื่อกุล ยายแสงกับยายกุลเป็นพี่น้องกันมีบ่
บ่แม่นอยู่โนนสุวรรณพู้นบ่
คุณ กะเพิ่นมาถามโนนสุวรรณ
ว่ามาถามโนนสุวรรณนั่น
เออโนสุวรรณนั่นแหละแม่
ว่าแต่ถามบ้านกระเบียง
แหละ
บ่ถามโนนสุวรรณต้องไปถามคุ้มนั่นแหละ
บ่ใช่
บ่แม่นบ่แม่น
จังสิฮู้ถามเบิ่งละไปนั่นถามหมู่หนึ่งเด้อ
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งตำบลกูแก้วน่ะสิรู้เลยอันน้ำย่อยพุ่นละ
ซุ่มนั่นล่ะ
โอ้โอ้โอ้ซุมนั้น
ตุ้มหมู่หนึ่งอะนะ
เนาะซุมนั้น
ซุ่มหมู่หนึ่ง
ทำไม
แท้ๆล่ะเนาะ
ก็
โอเคขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อขอบคุณหลายๆครับ
ไปให้พบพ่อคนเด้อ
จ้าขอบคุณครับ เราพยายามสอบถามข้อมูลและย้อนความทรงจำกับแม่ๆ แม้ข้อมูลจะยังไม่ตรงกัน แต่ก็ช่วยตีวงแคบลงมาได้บ้างครับ แม่ๆและผู้ใหญ่บ้านเห็นตรงกันว่างานนี้เราควรไปต่อกันที่หมู่ที่หนึ่งครับ การตามหาของเราตอนนี้เรียกว่าเก็บข้อมูลทุกทาง ทั้งชื่อที่เหมือนกัน รวมถึงการสันนิษฐานจากภาพถ่าย ซึ่งก็เป็นแค่เพียงการสันนิษฐานจริงๆที่ยังจับต้องอะไรไม่ได้นะครับ ทีมงานเลยต้องคิดหาทางเพิ่มข้อมูลความเป็นไปได้เข้าไปอีก คือถ้าหากแม่สงบอกว่าเคยเรียนที่โรงเรียนบ้านโนนสุวรรณและใช้วิธีการเดินไปโรงเรียน เราก็จำเป็นต้องหาพิกัดโรงเรียนเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนให้เจอครับ เพราะไม่แน่ว่าเราอาจจะได้รู้ตำแหน่งบ้านที่ชัดเจน หรือเจออดีตเพื่อนของแม่สงได้ครับ แม่สมัยที่แม่เรียนน่ะ สภาพโรงเรียนมันเป็นยังไงครับ
มันเป็น เหมือนนี่ มันเป็นใต้ถุนสูง
ใต้ถุนสูงหลังคาเป็นยังไงหลังคา
หลังคามันก็จะ มันจะเป็นสังกะสีหรือเปล่าเนี่ยแม่ก็จำไม่ได้
หรอ
สมัยก่อนมันไม่มีครูมันทหารเข้าไปอยู่
ทหารเข้าไปอยู่
เรียนก็ทหาร
แม่เดินจากบ้านมาไกลไหมมาโรงเรียนไกลไหม
ไม่ไกล
ประมาณกี่โล
ไม่ถึงโลนะประมาณสัก
ไม่ถึงโล งั้นก็ละแวก อืม โรงเรียนมันไม่เคยย้ายไปที่ไหนใช่ไหมพี่
ที่ตั้งมันคือตรงนี้
ไม่โรงเรียนไม่เคยย้ายไปที่ไหนด้วย ตอนนี้พยายามงมหากันแต่ว่าไม่มีใครรู้จักครอบครัวปุริมาตังเลยนี่นะสิแม่ ระหว่างเช็คความทรงจำของแม่สงอีกครั้งพ่อผู้ใหญ่หมู่หนึ่งก็มาถึงพอดี แต่ก่อนเนี่ย คนคนนี้เคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนสุวรรณ
อันนี้เขาเคยอยู่ตำบลไหน สมัยแต่ก่อน
เขาคนชุมแสง
ชุมแสงก็ต้องนู้นดิครับ หนองโบสถ์น่ะ
ตอนนี้ข้อมูลมันแบบสับสนไปหมดเลยอ่ะ
เออ เพราะเมื่อกี้ผู้ใหญ่เก่าผู้ใหญ่สมัยบอกว่ามันโรงเรียนบ้านโนนสุวรรณเนี่ยเขาก็เคยเรียนมันขึ้นกับตำบลชุมแสง
ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมก็คือตรงเนี้ยแหละแต่เมื่อก่อนตรงเนี้ยเรียกชุมแสงห้าสิบปีที่แล้ว
ครับ อาจจะใช่นะ
อ่าอ่าโอเค
อ่าอ่าใช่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 
ใช่ใช่ใช่ผู้ใหญ่
อ่า
ไม่ผิดไม่ผิด
เราขึ้น
ต้องพูดกันแบบนี้ว่าถ้าสมมติว่าจุดศูนย์กลางที่เราสามารถ เชื่อได้ก็คือโรงเรียนบ้านโนนสุวรรณนี่แหละและเขา
โรงเรียนนี้
ก็
บอกว่าเดินไม่ถึงโลก็มาถึงโรงเรียนและจากบ้าน
ครับก็น่าจะเป็นโรงเรียนโนนสุข้างในเพราะตรงนี้มันมันสร้างยังไม่ถึงสิบปีเลย ต้องเป็นโรงเรียน
ตัวตัวตัวนี้น่าจะไม่ใช่หรอกผู้ใหญ่นะตัวนี้น่าน่าจะตัดออกน่าจะเป็นอนุบาลโนนสุวรรณเลย
ครับน่าจะเป็นกลาง อนุบาลโนนสุวรรณส่วนมาก
อนุบาลนี่กี่ปีแล้วครับ
อู้ เยอะไหม
ไล่เลียงกันมาตอนนี้พ่อผู้ใหญ่ก็เห็นตรงกันว่าโรงเรียนที่แม่สงเคยเรียนในอดีตเมื่อห้าสิบกว่าปีก่อนก็น่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาลโนนสุวรรณในปัจจุบันนี้นี่แหละครับ
หน้าคล้ายๆนี้น่าจะอยู่แถวๆหมู่หมู่หมู่หนึ่ง
น่ะ
อ่ะเมื่อกี้พ่อพ่อพ่อสวัยก็บอกหมู่หนึ่ง
ใครอ่ะ
แต่เพิ่นว่ามาอยู่นี่ โรงเรียนโนนสุวรรณนี่ประมาณหนึ่งโลนี่ก็น่าจะต้องมีต้นตระกูลต้องอยู่นี่แท้
ลองไปเบิ่งเนาะ
ส่ง เพื่อมันถูกเนาะมันก็บ่แน่คนเฮามัน ดั้งเดิมมันอาจนะมันก็ต้องมีเข้าผมว่า
ว้าย
ขอกอดหน่อยดูทุกดูเกือบทุกคลิปขอให้มีเวลา
หลาน
หลานร้อยเขา
หลาน
นี่ก็ได้เด้อนี่
ติดตามอยู่นะ
เออ เพจอีหยัง
เพจอีเต้ยอีจันไง
โอ้ โอ้ได้เบิ่งอยู่นำหาคนนั่นติโอ้
เอาแม่
ตั้งนานแล้ว สั่น เออแม่จำอยู่เออโอ้ยกันว่าอีจันอีเจนนี่นี่เออ
มาเจอกันตั้งสิบกว่านาทีแล้ว คุณแม่ เอฟ ซี คนนี้น่ารักมากๆเลยแหละครับแต่กว่าแกจะจำอีเต้ยได้ก็ถึงหน้าบ้านคนหน้าคล้ายที่คิดว่าอาจจะเป็นญาติของแม่สงพอดีแหละครับ แม่หวัดดีจ้า
ผมไปเหมือนเลย
หนูชื่อเต้ยนะ เออเหมือนกันอยู่นะ
เหมือนมาก
เหมือนเหมือน
เอ้าอีนงคือบ่หนาจังซี่
อันนี้คนชื่อสงนามสกุลปุริมาตังแม่คุ้นๆไหม
สูง บ่นะ
หรือว่าอีนางเมื่อก่อนอะไรเงี้ยลูกของยายแสงอ่ะ
เหรอ ผัวผัวของแม่แสงนี่ชื่อบัวลาปุริมาตัง
ดิมาตังอยู่นี่คือบ่มีนามสกุลนะ
แต่ว่านามสกุลบ่นี่แต่ว่าหนาคุณแต่ว่านามสกุลคุณ
อ๋อมี เออหน้าหน้าเหมือนกันเลย
แต่ว่า
แม่แล้วแม่แสงอ่ะเขาแก่มากๆแล้วแปดเก้าสิบแล้วแม่แสงที่เขามีพี่สาวชื่อยายกุลมีไหมพี่น้องที่ชื่อแสงกับกุลเป็นพี่น้องกันอ่ะ
ก็มีแต่แม่ยายกุลนี่แหละเนาะยายกุลก็เป็นพี่แม่นี่แหละเราเป็นพี่แม่อยู่
อ๋อ
สองสามปี กุลใดเนาะย่านแต่บ่กุลผิดเนี่ยแหละมัน
อ่ะ
แต่กี้นี่เจ้าเรียนเจ้าเรียนอยู่ไส
เรียนอยู่โนนสุวรรณเกิดอยู่โนนสุวรรณ <laughs>
โรงเรียนบ้านโนนสุวรรณใช่ไหม
จ้า
ว่ายกสูงไหมพื้นพื้นเขาบอกว่าเป็นมีใต้ถุนไหม
ใต้ถุนสูงไหม มีใต้ถุนไหม
โอ้แต่แม่เรียนบ่มีแล้วก็อยู่คือไอ้เขามุ่งหญ้านี่เนาะโรงเรียนเฮาตะกี้เนาะเป็นติดพื้นนั่งกับ
อ๋อเป็นพื้นติดพื้นอย่างนี้เลยแล้วก็มีแค่หลังคา
บ่ได้ไอ้บ่ได้ฮอดลาดพื้นลาดหยังเอาไม้ห้องนั่งตะกี้กับกระดานห้องนั่งเลยตะกี้
เรียนยังไงกระดานดำไหม
กระดานดำ
กระดานดำ
ใครสอน
ครู่ดมหอยกังครู่ใหญ่ชำนาญเน่าตะกี้โอ้เราตายแล้ว
งั้นแสดงว่านี่เป็นรุ่นหลังอะสิรุ่นที่มีครูแล้ว
แม่เกิดปีอะไรแม่อายุประมาณเท่าไหร่คะปีนี้
หกสิบสี่กำลังเข่านี่
หกสิบสี่
อ่อนอ่อนกว่าหน่อยอ่ะ
สามปีเอง
สามปีเอง
อืม
อ๋อก็เป็นไปได้
งั้นก็ตั้งคำถามใหม่ว่ามันใช่โรงเรียนโนนสุวรรณเดียวกันหรือเปล่า
เพราะว่ายกสูงก็ไม่ใช่แล้วที่แกบอกยกสูงเนี่ยเขาเป็น
เออ แต่แม่สงก็จำไม่ได้ไง
เอิงขยกสูงบ่แม่นตั้งแต่กี้พวกแม่เรียนนี่มันดินจังซี่เลยนี่
หรอ
อ๋อเคยมีทหารสอนไหม
พากันนี่
ทหาร
บ่มีทหารสอนมีแต่ครู
มีครูใช่ไหม
จ้า
ข้อมูลจากปากคนในพื้นที่กับข้อมูลจากแม่สงตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นหนังคนละม้วนกันเลยนะครับ พี่ออส
เราจะไปงานศพ
หมดหวังแล้วล่ะวันเนี้ย
ไปบอกไป
ระวังรถจ้า
แจ้งยัง
แล้วจะไปไหนต่อทีนี้
มืดแปดด้านเลยทีนี้
มือแต่นี้
อืม
แต่ด้านเลยใช่ไหม
ต้องไปเรียบเรียงข้อมูลอีกทีหนึ่งก่อน
แล้วพักที่ไหน
แผนที่ตั้งใจมาคุยวันนี้ดูจะไร้หนทางไปต่อ เราคงต้องกลับไปคิดทบทวนกันใหม่ว่าจะเดินหน้ากับเคสโคตรหินนี้ยังไงต่อ เป็นกำลังใจให้อีเต้ยอีจันในตอนต่อไปนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่ง รักนี้